ครับจากลายเส้นนะครับ ชื่อแรกคุณพรพนิษฐ์นะครับ พอพาน นะครับ แล้วก็รอเรือต่อด้วยพอพานนะครับนอหนูจบด้วยต่อเต่านะครับ คุณพรพนิษฐ์ต่อไปคุณดำรงนะครับดอเด็ก สระอำนะครับรอเรือ ต่อด้วยงองู แล้วก็ขอควายกลันนะครับ คุณดำรง ลายเส้นนะครับ ชื่อแรกคุณโอลานนะครับ โอลานสระโอนะครับออ่างนะครับ แล้วก็ตัวรอจุฬาต่อด้วยสระอาแล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับ คุณโอลาน ต่อไปคุณ สุรัตติการนะครับ สอเสือนะครับ รอเรือต่อเต่าอันนี้สองอย่างพอนะครับ แล้วก็ กอไก่สระอาจบด้วยรอลิงนะครับ สุรัตติการประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณน้ำปั่นนะครับนอหนู สระอำ ปอปลานะครับ ขึ้นไปจบด้วยนอหนูนะครับ แบบนี้นะครับ น้ำ ตัวนี้เป็นวงกลมแล้วก็ต่อด้วยไม้โทเลยนะครับ แล้วปั่น ประมาณนี้นะครับ คุณน้ำปั่น ต่อไปคุณสลันรัตน์นะครับสอสลา นะครับ รอเรือนอเนนยอยักษ์นะครับ แล้วก็รอเรือนะครับชอช้างต่อเต่ากลันนะครับ คุณสลันรัตน์ จากลายเส้นนะครับ ชื่อแรกคุณสมเกียรตินะครับ คุณสมเกียรติสอเสือนะครับมอม้านะครับสระเอนะครับ แล้วก็กอไก่ยอยักษ์รอเรือ จบด้วยต่อเต่ากลันนะครับ คุณสมเกียรติ ต่อไปคุณนัทวรันนะครับ นัทนอนเนน แบบนี้นะครับ แล้วก็ถอฐาน ต่อด้วยวแหวนนะครับรอลิง แล้วก็ยอหญิง จบด้วยชอช้างกลันนะครับ คุณนัทวรัน ต่อไปคุณวรัญญานะครับวแหวน นะครับรอเรือ จบต่อด้วยยอหญิงนะครับยอหญิงสองตัวสระอานะครับ คุณวรัญญา ต่อไปคุณธีรพลนะครับทอทง รอเรือนะครับ แล้วก็พอพานจบด้วยรอลิงนะครับ คุณธีรพล ลายเส้นนะครับ ชื่อแรกคุณวุฒิพงศ์นะครับ วุฒิพงศ์วแหวน ทอพุทธเท่านะครับสระอีนะครับ แล้วก็พอพานงองู แล้วก็สอบฤษีกรันนะครับ คุณวุฒิพงศ์ ต่อไปคุณพีรพลนะครับพอพานนะครับ รอเรือนะครับ แล้วก็พอพานตัวนึงจบด้วยรอลิงนะครับ คุณพีรพล ต่อไปคุณสุรีนะครับ สุรีสอเสือ รอเรือ ยอยักษ์กรันนะครับ คุณสุ รีนะครับ ต่อไปคุณแป้งหอมนะครับสระแอเหมือนตัวเอ็นนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยปอปลานะครับงองูหอหีบออ่างจบด้วยมอม้านะครับ คุณแป้งหอม ครับจากลายเซ็นนะครับ ชื่อแรกนะครับ คุณภัทราวดีนะครับพอสำเภา ทอทหาร รอเรือนะครับสระอาวอแหวนนะครับดอเด็กสระอีนะครับ คุณภัทราวดี ต่อไปคุณแพนภานะครับ สระแอนะครับเหมือนตัวเอ็นนะ นะครับพอพาน แล้วก็นอหนูพอสำเภาสระอานะครับ คุณแพรนภา ต่อไปคุณยศกรนะครับ ยอยักษ์ สอสลานะครับกอไก่จบด้วยรอเรือนะครับ คุณยศกร ต่อไปคุณปกฉัตรนะครับปอปา กอไก่นะครับชอชิง นะครับต่อเต่าจบด้วยรอเรือนะครับ คุณปกฉัตร